พรุ่งนี้วันมาฆบูชาค่ะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ตอนนี้ร้านดอกไม้สงขลาก็มีการสั่งซื้อดอกบัวบ้าน และดอกดาวเรืองจากในพื้นที่และจังหวัดพัทลุงมาจำหน่ายในช่วงวันมาฆบูชาหลังได้ดอกไม้จากหลังดอกไม้จากภาคกลางมีราคาแพงค่ะ ก่อนวันมาฆบูชาร้านดอกไม้ในจังหวัดสงขลาต่างเตรียมพร้อมสั่งดอกไม้มาจำหน่าย โดยที่ร้านดอกไม้กุ๊กของนางวันนีช่างทองได้สั่งดอกดาวเรืองจากในพื้นที่จังหวัดสงขลาและดอกบัวจากจังหวัดพัทลุง เนื่องจากราคาไม่แพง ประกอบกับปีนี้ดอกบัวบ้านมีคุณภาพ ดอกสวยได้ขนาดตามที่ต้องการ เมื่อนำมาจัดช่อจะดูน่าซื้อกว่าดอกไม้ชนิดอื่นในราคาเดียวกันซึ่งปกติจะสั่งซื้อดอกบัวบ้านมาขายวันละ หนึ่งร้อย ดอก หากเป็นช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจะสั่งเพิ่มเป็น สองร้อยถึงสามร้อย ดอก ส่วนราคาก็ยังคงขายในราคาเดิมค่ะ
เรื่องนี้ครับนางวันดีเปิดเผยว่าเทศกาลวันมาฆบูชาปีนี้ ทางร้านได้สั่งดอกไม้มาขายตามปกติสำหรับดอกบัวจะสั่งมาจากชาวบ้านที่ทำนาบัวในจังหวัดพัทลุง เนื่องจากราคานี้จะถูกกว่าทางภาคกลาง ตกอยู่ที่ดอกละ เจ็ด บาทครับ ซึ่งขณะที่ภาคกลางเนี่ยขายอยู่ที่ดอกละ สิบ บาทสำหรับดาวเรืองจะสั่งจากในพื้นที่จังหวัดสงขลานี่แหละ เพราะบอกว่าสงขลาเราเนี่ยก็มีแหล่งปลูกดาวเรืองหลายพื้นที่ ทั้งนี้ชาวสงขลาจะนิยมซื้อดอกไม้บูชาพระหรือเวียนเทียนในช่วงวันพระ แต่ก็ไม่ได้เน้นนะว่าจะต้องเป็นดอกบัวอย่างเดียว อาจใช้ดอกกล้วยไม้ดอกดาวเรืองหรือดอกเบญจมาศ ซึ่งทางร้านก็ได้จัดเป็นช่อๆไว้ครับ เริ่มตั้งแต่ช่อละ ห้า บาทก็มี ไปจนถึงช่อละ สิบห้า บาท แล้วแต่ชนิดของดอกไม้ ส่วนดอกเบญจมาศครับจะขายอยู่ที่ราคาดอกละ ห้าถึงยี่สิบ บาท แล้วแต่ขนาดครับ